สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราที่เป็นสายขอโชคขอลาภต้องมาตรงนี้นี่ด้านในมีสัพพะวะโตอะระหะโตสัมมา ดูไหม หุยนี่อองเห็นเลยนี่96ป่ะนี่ นู่นข้างในอ่ะ ที่เราไปขอหวยนู่นอยู่ข้างในนู่น ไป พี่นี่วัดอะไรครับ วัดเสาธงทอง โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอหวยด้านใน <laughs> ด้านในมี
เจดีย์เก่าเจดีย์โบราณค่ะ3 องค์เจดีย์มะเฟืองเจดีย์ระฆัง
อ๋ออยู่ด้านในนี้หมดเลยใช่ไหม
ค่ะมองเห็น
อ๋อ โอเคท่านผู้ชมเราจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับเป็น มีเจดีย์ระฆัง เจดีย์ลูกมะเฟืองเจดีย์โบราณ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราคนส่องเลขนะครับพาท่านผู้ชมท่านมาขอหวยอยู่ที่วัดเสาธงทองนะครับใครที่มา เกาะเกร็ดเนาะต้องแวะมาตรงนี้ด้วยนะใครที่เป็นสายขอโชคขอลาภต้องมาตรงนี้นี่ด้านในมี กุมารทองเนาะมาดู มีเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะ อันนี้ต้นยางนา แบบ ใหญ่ไม่เท่าไหร่แล้วมันใหญ่มากเลยต้นยางนาต้นนี้
300 ปีค่ะ300 กว่าปี
300 ปีท่านผู้ชม300 ปี โอ้ยนี่อายุน่าจะประมาณการเนาะแต่จริงๆไม่รู้ไม่แน่ใจอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้เนาะเย็นผิดปกติตรงนี้ <laughs> อากาศเย็นมาก ท่านผู้ชมวันนี้มาขอโชคกับไอ้ไข่เนาะ ขอโชคขอลาภไอ้ไข่เด้อสาธุวัดเสาธงทองท่านผู้ชมเนาะใครอยากจะมาขอโชคที่นี่นะแวะเลยนะท่านผู้ชมเนาะใครเที่ยวเกาะเกร็ดใครอยากได้โชคมาตรงนี้นะครับวัดเสาธงทองนะเลยเดินเลยมาหน่อยนะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรราภะราภาภวันตุเมสาธุ เอาเลขไปฝาก เลข5
เลขหนึ่ง
เลข1หรือเลข7
เลขหนึ่ง
เลข1 1นะครับ51นะครับ อันนี้เป็น26นะครับ26
ขวา
โอเค5126นะครับ อันนี้ไม่ต้องอะไรเนาะเอาแค่นี้พอนะครับสาธุ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมท่านไปดูแม่ตะเคียนนะ ดูรอบนี้ว่าจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมว่าจะได้โชคตามที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่าเนาะอันนี้เป็นแม่ตะเคียน ค่อนข้างที่จะน่าจะเป็นของเก่าโบราณเหมือนกันเนาะ ดูไหม หุยนี่อองเห็นเลยนี่96ป่ะนี่ นี่เลข9เลข6ป่ะนี่
58
ฮะ
58
นี่เนี่ยนี่นะ
เลข58นี่มือนี่มือนี่ให้58นี่
58เหรอ
58หรือ98นี่58หรือ98นี่
เหมือนกะเหมือนเมื่อกี้เห็นเหมือน
เห็นเลข8ป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
996อ่ะ
อันนี้ในกล้องเห็นป่ะ58หรือ 98 58หรือ 98
เฮ้ยชัดเลยเนาะ เฮ้ยนี่ตัวเลขตัวแรกเลยมีเลขตัวแรกด้วยนะ
4
เนี่ย4หรือ7
4 4 4 98หรือ458
เฮ้ยนี่มัน3ตัวเลยท่านผู้ชมนะนี่3ตัว
ตัวเล็กๆมันก็เลข5เหมือนกันดิ
ถ้าใครมาอุ้ยเหมือนเลข7ว่ะ789ป่ะเนี่ยเลข7ป่ะ
อะไรจะเป็นก็
นี่ไงมันเลข7เลย เอาเห็นเลขอะไร
โอเห็นตอนนี้นะ เห็นแค่58หรือ98เอ้ย38เหรอ
ก็นี่ เลข7อ่ะเนี่ยดำๆเนี่ยเลข7ใช่ไหมนะ
ข้างบนนี่เห็นเลย65เล็กไหมเล็กไหม
ฮะ
เห็น65ตัวเล็กๆเห็นป่ะนี่65
ดำๆใช่ไหมนี่ใช่ป่ะดำๆใช่ป่ะ
นี่ก็เลข 45หรือ 65
นี่ไงเลข8 ตัวหนึ่ง
นี่ก็เลข8
นี่ลองหันทางนี้ดิหันทางนี้นี่เห็น58นี่ เอาดูในกล้องด้วย
เดี๋ยวก่อนได้โฟกัสก่อน
นี่ไง6 6 8นี่เลข8อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่เลข8ตัวยาวนี่ นี่เห็นไหม อันนี้มันบังพอดีนี่ เนี่ยเลข8ริมนี้
นี่เห็นเลข8ไหม
ฮะ
86
ซูมสิ
นี่เลข8นี่ชัดเลย นี่
ไหน เนี่ยเลข8อยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนู้นตรงนี้
อ๋อเห็นตัวนี้ไงเลขตัวนี้ไงนี่ตัวเนี้ย เลข8อยู่
อ๋อเมื่อกี้เห็น56ใช่ป่ะล่ะ568นะท่านผู้ชม3ตัว
ไม่ใช่568
นี่นะ56 56นี่ เอาเห็นตัวนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้56มีเลข5อยู่บนนี้ เมื่อกี้นะ ดูอย่างนี้มีเลขปะ มีปะ
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เห็นแค่เลข98หรือ58เอง
ไหน
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
มันเป็นเลขชัดๆนะ98แต่ตัวหน้าน่ะท่านผู้ชม ลองตีดูนะตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเลข7หรือเปล่านะตัวเนี้ย798หรือเปล่า
58หรือ98หรือ38อะไรนั่นแหละ
มันเหมือนเลข3เหมือนกัน
อันนี้เลขเหมือนเลข3เหมือนเลขอะไรเลข9หรือเลข3หรือ
9 98
เลข98หรือ58หรือ38
38 38ก็ได้นะ38ก็ชัดอยู่นะ
ประมาณเราเห็นเลย
เดินมาปุ๊บเห็นปั๊บเลยตรงนั้น เขามีแป้งบริการด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่ <laughs> ไม่รู้ใครเอามาทิ้งไว้ให้ เขามีแป้งบริการด้วยนะครับ
ชัดเจ๋วเลยครับ98
ฮะ ลองถูไหมล่ะจะขึ้นไหมเลขอะ
98
กลัวจะหายแล้วสิ
นี่ อันนี้ก็ได้นี่ จะตีว่า
กลัวเลขจะหายปะ
385 ก็ได้ในตัวใหญ่
ไหน ลองดิขยับเอานี้เอานี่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 เลขอะไร85อีกแล้วนี่ เฮ้ย25เหรอเห็นอันนี้เป็น85นะ ในกล้องเป็น25ว่ะ ใช่ไหม925ท่านผู้ชมนี่925ไอ้985เอาถ่ายตรงนี้เป็น85แล้ว อะไรจะเห็นชัดไวขนาด จะทำไงได้แม่ให้แล้วท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหม85ชัดๆเลยนี่ มันเหมือน985นะ985นะท่านผู้ชมจุดนี้ นี่เลข9เลข8เลข5จุดนี้เหมือนมี3อยู่ด้วย เป็นไงออง ได้ไหม
เลขเมื่อกี้แหละ
เลขเมื่อกี้ โอเคเนาะ ท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่ที่วัดเสาธงทองเนาะได้เลขเด็ดไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ โอเคไหม ได้แล้วเมื่อกี้นี้เลขชัดๆคือเดินเข้ามาปุ๊บเห็นเลย เห็นเลยแม่ตะเคียนตรงนี้ให้เลยนะ เห็นไหมตรงนี้ก็เหมือนเลขแถวนี้มีเลขหมดเลยนะ เห็นไหมนี่มันเลข8อยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่ก็เป็นเงาเลขทั้งนั้นเลยนะ
คือเลข8เลย
ฮะ
แต่ที่พี่ชี้เมื่อกี้เลข8เห็นปะ
เลข8ชัด ตัวหน้าไม่รู้เลขอะไรตัวเนี้ยมันเลข6หรือเลข5นี่ คู่กัน ปะ
นี่85นี่
สรุปเลขตรงนั้นมา ท่านผู้ชมตอนนี้เราสรุปเลขให้ท่านผู้ชมตามนี้ที่เราเห็นเนาะเมื่อกี้เรามีการเขย่า CMC ตรงไอ้ไข่ด้วยท่านผู้ชมเนาะเลขที่ตรงไอ้ไข่ก็จะเป็นเลข5 1 2 6 4ตัวใครชอบเอาไปจับแล้วก็ไปตัดด้วยนะแล้วก็มีตรงแม่ตะเคียนท่านผู้ชมเมื่อกี้มีเลข7เนาะมี38นะครับ738 798แล้วก็758ได้ เนาะแล้วอีกชุดหนึ่งก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อันนั้นขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วกันเนาะจะเห็นเป็นเลขอะไรเนาะถ้าเห็นอะไรที่ชัดเนาะก็ไปตัดเอานะท่านผู้ชมนะเอาไปตัดแล้วก็ดูว่าอันไหนเหมาะที่จะเอาไปเสี่ยงโชคก็ลองดูท่านผู้ชมวันนี้เราพามาอยู่ที่วัดเสาธงทองเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคนะสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฝากไลค์กดแชร์ช่องคนส่องเลขด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ
3 ทุ่มนะคะวัดสนามเหนือไปทางนี้
ครับ
ซูมได้นี่594ที่ฟังนี้สิ
ท่านผู้ชมนี่เป็นส่งท้ายนะเมื่อกี้ผมส่องกันบนต้นไม้แล้วเห็นเลขอยู่
594
594เห็นไหมอยู่ตรงนี้นะ
นี่
594เลยนะเห็นไหม ชัดมาก
นี่ นี่ เลข8ดู
อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม594เลยบนต้นไม้เลยนู่นนะ เห็นตั้งแต่ก่อนเดินเข้าไปแล้วนะชัดมากๆเลยตรงนี้เดี๋ยวขึ้นเลขให้ดูนะท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมตรงนี้ไหม